เบื่อแม่จริงเลยทำไมแม่ต้องมาเป็นแม่ค้าด้วยเนี่ย เวลาอยากได้อะไรก็ต้องคอย ไม่เหมือนเพื่อนคนอื่นเลย เวลาอยากได้อะไรเขาก็ได้เลย เบื่อจริงเลย
น้ำขิง น้ำขิง
แม่ แม่ แม่
แม่ เจ๊เขาเรียกอ่ะ
อ้าว ว่าไงเหรอลูกมีอะไรเหรอ
แม่ร้อยแผ่นที่หนูขอแม่ไว้อะเมื่อไหร่แม่จะซื้อให้หนู
รอก่อนนะลูกแม่ไปดูมาแล้วอ่ะมันแพงอะลูกต้องสองหมื่นกว่าบาทและอีกอย่างหนึ่งอะแม่ก็เพิ่งเอาเงินให้หนูไปจ่ายค่าเทอมมาเอง
แม่ก็พูดแต่อย่างเงี้ย แล้วเมื่อไหร่หนูจะได้อะหนูรอนานแล้วนะ เพื่อนหนูอะมีกันครบกันหมดทุกคนแหละ เมื่อคืนอะเพื่อนหนูก็เอามาอวดกัน แล้วแม่จะให้หนูทำไงอะ
นี่ทุกคนเรามีอะไรจะให้ดู นี่นี่นี่เราซื้อแท็บมาใหม่ Samsung Galaxy เอส เจ็ด
โห สวยอะซื้อมาเท่าไหร่อะ
อ๋อ ถูกๆสองหมื่นหกเอง นี่นี่ทำอะไรให้ดู นี่มันเจ๋งที่ไม่มีปากกานั่นแหละ
แบบนี้ก็สบายเลยดิไปเรียนก็ไม่ต้องพกหนังสือแล้วจดสไลด์ก็สบายโคตรเจ๋งเลยอะ
ใช่ไง เวลาเรียนอะก็พกแค่อันนะไม่ต้องแบกหนังสือเยอะด้วยเออ เดี๋ยวสิ้นเดือนเนี้ยพ่อเราอ่ะจะซื้อ MacBook Pro ให้ตัวท็อปแหละ
เฮ้ยเหมือนกันเลยอะสิ้นเดือนเนี้ยพ่อกับแม่เราก็จะซื้อ iMac ให้ตัวท็อปเหมือนกันเลย
เออ น้ำขิง แล้วน้ำขิงอ่ะไม่ซื้ออะไรบ้างหรอ
ก็จะซื้ออยู่แหละ แต่รอแม่อยู่อะ
เออน้ำขิงรีบซื้อนะจะได้ใช้เหมือนกันไงเล่นเกมอะโคตรลื่นเลย
อืมอืมเดี๋ยวเราจะรีบกลับไปยำแม่นะ
น่ะขิงดูดิ เล่นอย่างลื่นเลย
เนี่ยเดี๋ยวสิ้นเดือนเนี่ยเพื่อนหนูอ่ะพ่อเขาก็ซื้อแมทบุ๊กให้ใหม่ หนูอ่ะยังไม่มีอะไรสักอย่างหนึ่งเลย แม่รู้ไหมเวลาเรียนอ่ะมันลำบากมากเลยนะ ต้องมานั่งพกเอกสารเป็นปึกๆอ่ะ
ใจเย็นก่อนนะลูกเดี๋ยวแม่อะจะพยายามหาเงินแล้วเดี๋ยวแม่อะจะรีบไปซื้อให้นะลูกนะ
เบื่อแม่จริงเลยทำไมแม่ต้องมาเป็นแม่ค้าด้วยเนี่ย เวลาอยากได้อะไรก็ต้องคอย ไม่เหมือนเพื่อนคนอื่นเลย เวลาอยากได้อะไรเขาก็ได้เลย เบื่อจริงเลย
น้ำขิง น้ำขิง
ลมเสียจริงเลย ทำไมต้องเกิดมาเป็นลูกแม่ค้าด้วยเนี่ย เวลาจะขออะไรก็ไม่เคยได้เลย ต้องรออย่างเดียว
เอาแม่แล้วทำไมเจ๊ไม่เข้ามาที่ร้านอะแม่
อ๋อเจ๊อะเขาแค่มาหาแม่ลูกเจ๊เขาไปเรียนแล้วแหละ
เออแม่งั้นนะหนูเอาข้าวไปส่งให้ลูกค้าก่อนนะแม่
ได้ได้เดี๋ยวแม่ไปขายของหน้าร้านลูก
โอเคแม่
เบื่อแม่จริงเลยทำไมแม่ต้องมาเป็นแม่ค้าด้วยเนี่ย เวลาอยากได้อะไรก็ต้องคอย ไม่เหมือนเพื่อนคนอื่นเลย เวลาอยากได้อะไรเขาก็ได้เลย เบื่อจริงเลย
น้ำขิง น้ำขิง
มีนะชิต้า
ทำไมไม่เข้าไปที่ร้านอ่ะเจ๊
ก็ไม่อยากเข้าอ่ะ ไม่อยากขายของ อายคนอื่นเขา
รู้ไหมอันเนี้ยอะไรเจ๊
อะไร ก็ขายพะโล้กับต้มจับฉ่ายไง
ไม่ใช่เพราะพวกนี้หรอที่ทำให้เรามีกินมีใช้และทำให้เจ๊ได้เรียนมหาลัยอ่ะ เจ๊เจ๊รู้ไหมว่าแม่ลำบากขนาดไหนกว่าจะหาเงินมาได้อ่ะไหนจะค่าอุปกรณ์การเรียนของพวกเราไหนจะค่าเทอมไม่ใช่เพราะอาชีพแม่ค้าหรอที่ทำให้เจ๊ได้เรียนมหาลัยอ่ะ วันวันหนึ่งอ่ะเจ๊อ่ะไม่คิดจะเข้าไปช่วยแม่บ้างหรอเจ๊รู้ไหมว่าแม่เหนื่อยขนาดไหน แม่ให้หนูช่วยยกอะไรไหม
อ๋อชีต้างั้นชีต้าไปยกตะกร้าขึ้นรถนะลูกระวังเบาๆลูก
โอเคค่ะแม่ แม่มีอะไรให้ดูอีกไหมครับ
อ๋อไม่มีแล้วล่ะลูกเดี๋ยวรอไปยกของทีเดียวเลยเออชีต้าแล้วเจ๊ไปไหนอ่ะ
ไม่รู้ดิแม่วันนี้ยังไม่เห็นเจ๊เลย
เอาเหรอ
เออแม่ทำไมเจ๊ไม่เห็นมาช่วยเราทำงานบ้างเลยอ่ะ
เออชีต้าอย่าไปว่าเจ๊เขาเลยตอนเนี้ยเจ๊เขาเข้ามาหาลัยแล้วงานเขาเยอะ ไปไปลูก
เออแม่งั้นเลยหนูไม่นั่งรอตรงนู้นนะแม่แล้วเดี๋ยวค่อยยกของไปทีเดียวโอเคไหมแม่
โอเค ได้เลยลูก
แม่ มานี่หน่อย แม่ ได้ยินไหมเนี่ยมันแต่ทำกับข้าวอยู่นั่นแหละ แม่ แม่
จ้าจ้าเดี๋ยวแม่ออกไปจ้า ว่าไงลูกแล้วทำไมหนูไม่เข้าไปหาแม่ในครัวล่ะ
ไม่เอาอ่ะแม่ขี้เกียจเข้าไป
แล้วมีอะไรอะลูกเรียกแม่มาทำไม
จะมาบอกว่าพรุ่งเนี้ยเอาเงินมาให้หนูด้วย หนูจะไปจ่ายค่าเทอม หนูไปแล้ว
ค่าเทอมเหรอ กระเป๋าตังค์อยู่ไหนอะ มีเงินอยู่เท่าไหร่เนี่ย จะต้องจ่ายค่าเทอมน้ำขิงแล้วอะ มีเงินอยู่เท่านี้เองอะ จะทำยังไงดีอะ ยังไม่พอจ่ายค่าเทอมน้ำขิงเลยอะ สงสัยเราจะต้องเอาค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านค่าของ รวบรวมมาจ่ายค่าเทอมให้น้ำขิงก่อน ฮึ่ม ทำไมค่าใช้จ่ายมันเยอะอย่างนี้เนี่ย ช่วงนี้ของก็ขายไม่ค่อยดี ค่าบ้าน ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าของ รวมๆกันน่ะ ก็น่าจะพออยู่นะ
เจนะเจจะรู้บ้างไหมเนี่ยว่าแม่ลำบากขนาดไหน
เจ๊นี่มันแย่จริงๆเลย รังเกียจแม้กระทั่งอาชีพของแม่ที่ส่งให้เจ๊เรียนจนถึงทุกวันนี้ แล้วก็มีกินมีใช้อ่ะ
ถ้าหนูเรียนสูงเหมือนเจ๊อะแล้วทำให้แม่ลำบากขนาดเนี้ยงั้นหนูไม่ขอเรียนดีกว่าหนูขอเป็นพ่อค้าไปช่วยแม่ทำงานดีกว่า
โห แรงอ่ะรู้สึกเจ๊หน้าชาเลย
คิดได้ยังอะยังยังยังลุกขึ้นอีกไม่ไปช่วยแม่
เออไปไปไปช่วยแม่ละ
ไปลูก
แม่ หนูมาช่วยแม่ขายของ ข้าวแกงไว้จ้าข้าวแกงไหมั
ข้าวแกงไหมคร บข้าวแกงไหมคร
ข้าวแกงอร่อยอร่อยัค่ะ
บ ข้าวแกงไหมครับข้าวแกงไหมครับอร่อยนะคะ
ข้าวแกงไหม